ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเมาส์นะครับ รีวิวเมาส์ของ Zowie นะครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้กล่องขาวๆฮะ กล่องก็จะดูโลนๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก นี่ครับ Design by Zowie Gear นะครับ น่าจะเป็นไหนวะ เนี่ยฮะ เอ็ม เอส อาร์ นำเข้านะฮะ วันหมดอายุ อันนี้จริงๆไม่ต้องดูหรอก ซื้อมามันก็ไม่เหมือนผม พอเปิดมาข้างในนะ ก็จะเจอไอ้ดำๆนี่นะฮะ เมาส์หายไปไหนผมเอาออกมาแล้ว มาดูที่เมนูก่อน สำคัญมากเลยถ้าคนยังไม่เคยใช้นะ มาดูที่ ดี พี ไอ ฮะ อันข้างล่าง นั่นมันรุ่น อี ซี นะฮะ ดี พี ไอ ครับ สีแดง มันจะมีบอกตรงนี้อยู่ครับ ข้างใต้เมาส์เนี่ย สีแดง สี่ร้อย ที่ ดี พี ไอ ฮะ สีแดง สี่ร้อย สีม่วงแต่ผมเห็นมันออกชมพูชมพูนะ ม่วง แปดร้อย ดี พี ไอ ฮะ ฟ้า หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ เขียว สามพันสองร้อย ดี พี ไอ ฮะ อ่ะ ก็สำหรับ ก็จะมีบอกนะฮะ วิธีการปรับเมาส์ polling rate นะฮะ ก็คือการส่งต่อข้อมูลนะครับ อ่ะ default นะฮะ หรือว่าค่าปัจจุบันที่เขาตั้งมาให้เนี่ย จะเป็น พัน เฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้า เดี๋ยวผมจะบอกเลยนะ นี่ดูตรงนี้ ดูก่อนนะ วิธีปรับเนี่ยง่ายมาก วิธีปรับเป็นพันเฮิรตซ์นะฮะ ให้กด button สี่ button สี่คือตรงนี้ฮะ กดนะ กดแล้วก็เสียบ ยู เอส บี นะครับ ส่วน ห้าร้อย นะครับ ก็กดอันข้างหน้านะ กดแล้วก็เสียบนะฮะ แต่ถ้าอยากได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กดสองอันนะฮะ แล้วก็เสียบนะครับ ปรับง่ายมากครับ เป็นเมาส์ plug and play เสียบแล้วเล่นได้เลยนะครับ เวลาทำเนี่ยก็ทำที่บ้าน เวลาไปแข่งหรือไปอะไร มันก็จะจำไว้นะครับ มาดูที่ตัวเมาส์ดีกว่า ตัวเมาส์จะเป็นเมาส์ทรง balance นะครับ มองจากข้างๆเนี่ยตูดมันจะใหญ่ๆ อ่า เหมาะสำหรับคนถนัดซ้ายและขวานะครับ ส่วนสวิตช์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้ Huano หรือ Omron นะครับ แต่เสียงนี่ลั่นมาก แข็งพอสมควรนะ เดี๋ยวไปฟังเสียงคลิกกันเลย เร่งรับมือดีนะฮะ สายมาดูที่สายกันนะครับ สายนี่น่าจะไม่ใช่สายถักนะ อ่ะ มันแม่งไม่ใช่หรอก เป็นสายออกยางๆพลาสติกหน่อย นี่นะฮะ ส่วนก่อนจะไปถึง ยู เอส บี นะฮะ นี่ครับ มันคือตัวกรองสัญญาณนะครับ อ่า และนี่ฮะ เป็น Gold Plate นะฮะ ทำไมภาพมันเบลอวะ เนี่ยเป็นโก เป็น ยู เอส บี แบบ Gold Plate นะครับ ชุบทองมา อ่ะ ก็สำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้ฮะ เป็นเมาส์ Optical Mouse นะฮะ เซนเซอร์ เซนเซอร์ใช้ Avago สามศูนย์สาม นะฮะ อ่า ส่วนเมาส์ฟีดก็จะมีสองจุดนะ ก็แบบอย่างนี้ ตรงท้ายแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ท้ายจะใหญ่ๆหน่อย สำหรับวิธีการปรับ ดี พี ไอ ก็กดไล่สีตรงนี้เลยครับ